วัสดีพี่ๆนะคะ อันนี้มาต่ออีก อี พี นะคะ อีกไลฟ์หนึ่งเนาะ เพราะว่าอันนี้ยัง
อันนี้ที่ที่หนึ่ง
พอดีมีที่ไหว้พระอีกที่หนึ่งค่ะ ที่เดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ก็อยากให้
มาตามรอยให้ครบเลย
เพื่อนๆพี่ๆคะมาตามรอยให้ครบเลยนะคะ ก็จะจะไลฟ์ให้เห็นเลยค่ะ ว่าสวยมาก มาตามรอยกันให้ครบนะคะ ว่าสวยมากค่ะ มีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ ร้าน ไหนนะป๋าป้ายอยู่ตรงไหนนะร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรค่ะนี่ อันนี้นะคะ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวนะ พี่ๆตามกันมาได้นะคะ อ่า ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะคะ โอ้นานางหอมกาแฟมากเลยค่ะ มาตามรอยน้องเฌอแตมกันได้นะคะ วัดค่อนข้างร่มรื่นเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวนี่พาพาเพื่อนๆไปรู้นี่คืออะไร
อ่าค่ะ
เราไปดูว่าตรงนี้มีอะไร
อันนี้ ลาน ลานพระพุทธเจ้าโปรดเศรษฐีทั้งเจ็ดนะคะ